มาฝึกรูปแบบเสียงที่เราจะหวัดดี Siri กันนะครับ กับการมาถึงของ iOS สิบเจ็ด แต่เราใช้หวัดดี Siri ภาษาไทยกันนะ สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผมก็ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาต
สิบสามนาฬิกาสี่สิบสี่นาที
ปลดล็อกให้เรียบร้อยก่อนนะ อ่าปลด
กำลังปลดล็อก
อ่า ปลดล็อกแล้ว
ข้อความไม่ได้อ่านหนึ่งข้อความ
โดยปกตินะครับ ตอนนี้ ถ้าเราอยากจะฝึกพูดโดยที่ไม่ได้กดปุ่มใดๆเลยนะครับ เราพูดหวัดดี Siri
ครับ
อากาศตอนนี้
มีเมฆมากในตอนนี้ และมีอุณหภูมิอยู่ที่สามสิบสอง
อ่าประมาณนี้ คือ คือตอนนี้ก็จะเป็น
ข้อความไม่ได้อ่านหนึ่งข้อความ
Siri เขาจะตอบครับค่ะมาด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ผมเป็น
สองครั้งเพื่อเปิด
iOS สิบเจ็ด ตัว Public Beta นะครับ แต่ว่าตัวเต็มออกมาก็น่าจะมีการตั้งค่าใกล้เคียงกัน แต่มาเรียนรู้กันก่อน และสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ iOS สิบหก อยากจะฝึกหวัดดี Siri ให้จำเสียงตัวเองใหม่ หรือใครยังไม่ได้ตั้งเนี่ย เพราะว่าบางคนไม่อยากที่จะกดปุ่มด้านข้างอ่าคือปุ่ม power เนอะหรือใครปุ่ม home อยู่ก็กดปุ่ม home นะครับ คือเราสามารถเนี่ยพูดหวัดดี Siri รักเธอจัง
คุณต้องการส่งให้ใคร
อุ้ยไม่ส่งอ่าอ่าไม่คือเราสามารถพูดคำว่าหวัดดี
ข้อความไม่ได้อ่านหนึ่งข้อความ
Siri ตามด้วยข้อความไปได้เลยนะครับ
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
อันนี้ผมเคยมีทำสื่อไว้แล้ว แต่วันนี้เราจะมาฝึกรูปแบบเสียงเขาใหม่ในปี สองพันยี่สิบสาม กับการต้อนรับของ iOS สิบเจ็ด เนี่ย ยังทำเหมือนเดิมหรือแตกต่างอย่างไรได้บ้างนะครับ มีแง่คิดอะไรที่น่าสนใจ เบื้องต้นนะครับ ผมขออนุญาตเราเป็นแค่ audio only นะครับ เพื่อเพื่อเป็นการแนะนำให้เพื่อนๆคนตาบอดได้ติดตามรับฟังกัน อ่ะ โอเค เราก็ไปที่
การตั้งค่า
การตั้งค่าปลดล็อก
แต่สองครั้งเพื่อเปิด
iPhone ให้เรียบร้อยแล้วไปที่การตั้งค่านะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้ iOS สิบหก หรือ iOS สิบเจ็ด ก็ตามนะครับ อ่ะ
การการตั้งค่าหัวข้อ
เข้ามาปุ๊บในการตั้งค่าแล้ว หนึ่ง นิ้วปัดขวาไปเรื่อยๆสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver นะครับ เราไปหัวข้อ Siri และการค้นหากันครับ
เซลลูลาร์ปุ่ม
อ่า อยู่ไหนเอ
ฮอตสปอตส่วนบุคคลการแจ้งเตือนปุ่มเสียงและการโฟกัสปุ่มเวลาหน้าจอทั่วไปศูนย์ควบคุมปุ่มจอภาพและความสว่างปุ่มหน้าจอโฮมและการช่วยการเข้าถึงปุ่มภาพพื้นหลังปุ่มพร้อมรอใช้งานปุ่ม
่ย
Siri และการค้นหาปุ่ม
อ่า ถ้าใน iOS สิบเจ็ด จะมีเมนูนี้เพิ่มขึ้นมา
พร้อมรอใช้งานปุ่ม
พร้อมรอใช้งานนะครับ iOS สิบหก ก็จะไม่มีก็แต่เมนูนี้มีเหมือนกันก็คือ
Siri และการค้นหาปุ่ม
Siri และการค้นหานะครับ ใน iOS สิบห้า ใครที่ใช้ iPhone เจ็ด อยู่ก็น่าจะเป็นเมนูเดียวกัน ก็เข้ามาที่ Siri และการค้นหาครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
พร้อมรอใช้งาน Siri และการค้นหาปุ่ม
อ่า หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ Siri และการค้นหา
ทำซีรีส์หัวข้อ
อ่า ถาม Siri หัวข้อเนี่ยครับ ของผมเนี่ยเปิดไว้แล้วครับ ปัดขวามา
ต้องหวัดดี Siri ปุ่มสวิตช์เปิด
ใครที่
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
สวิตช์นี้ปิดอยู่หรือบางทีไปใช้ Siri ภาษาอื่นๆ บางครั้งกลับมา Siri ภาษาไทยหาย หรือบางทีจำเสียงเราเสียงเราหล่อขึ้นนะ ก็บางทีเรียกเราไม่ยอมติด ก็ วันนี้มาลองปิดดูแล้วฝึกรูปแบบเสียงใหม่ว่าเอ๊ะมันจะต้องพูดเป๊ะๆไหมหรืออย่างไรอ่ะ
คำต้องหวัดดี Siri ปุ่มสวิตช์เปิด
ผมฟังฟังหวัดดี
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
Siri เนี่ยผมจะปิดครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปิด
ปิด
อ่าปิดไปเรียบร้อยแล้วถ้าปิดปุ๊บเมื่อไหร่เราต้องฝึกรูปแบบเสียงใหม่นะครับผมอ่ะผมลองปัดซ้าย
คำซีรีส์หัวข้อ
ถาม Siri หัวข้อปัดขวามาที่
ต้องหวัดดี Siri ปุ่มสวิตช์ปิด
ฟังหวัดดี Siri เนี่ย
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ที่อยากให้เปิดสำหรับคนที่ขี้เกียจเหมือนผมคือ เอ่อสามารถที่จะพูดไปเลยโดยที่ไม่ต้องกดปุ่มโฮมหรือไม่ต้องกดปุ่มด้านข้างนะครับแค่พูดคำว่าหวัดดี Siri ตามด้วยประโยคที่เราต้องการถามสั่งการหรือคุยเล่นกับเขาอ่ะฟังหวัดดี Siri
ค่ะต้องหวัดดี Siri ปุ่มสวิตช์ปิด
เขาปิดอยู่เราหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเพื่อเปิดเพื่อเริ่มฝึกการเรียนรู้
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
หวัดดี Siri ใหม่กันครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บเปิดอ่ะ
เปิด ตั้งค่าหวัดดี Siri หัวข้อ
เขาจะเข้าสู่โหมดการตั้งค่าหวัดดี Siri ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าคุณไปปิดหรือเปลี่ยนภาษาเนี่ยบางครั้งก็ต้องมาตั้งแต่ถ้าปิดเนี่ยการมาเปิดใหม่ต้องตั้งใหม่ปัดขวามาครับ
การทำงานนี้ช่วยให้ Siri จำเสียงของคุณเวลาที่คุณพูดว่าหวัดดี Siri ได้
ในภาษาไทยเนี่ย เขาบอกว่า iOS สิบเจ็ด ยังไม่รองรับพูด Siri เฉยๆนะครับแต่ถ้าเป็นเมนูอังกฤษเนี่ยเราเรียก Siri เฉยๆได้แล้วแต่ภาษาไทยก็รอกันก่อนไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอน iOS สิบเจ็ด ตัวเต็มออกมาเนี่ยจะพูดแค่ Siri เฉยๆได้ไหมอ่ะปัดขวามาครับ
พูดว่า
อ่ะเนี่ย
เทคขีดล่างเลเบลขีดล่างทู ดำเนินการต่อปุ่ม
อ่ะเราก็ปัดขวามาที่คำว่าดำเนินการต่อนะครับเราหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ดำเนินการต่อ
ขั้นที่หนึ่งจากห้าหวัดดี Siri วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างยกเลิก
อ่ะ โดยปกตินะครับเขาก็จะเนี่ย มีพูดเสียง Siri จริงๆ
Siri ฟังไม่ค่อยถนัดเลยลองอีกครั้งขั้นที่หนึ่งจากห้าหวัดดี
อ่าเนี่ยครับ
Siri วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง
เขาให้เราพูดตามนะเราก็ต้องพูดตามนะ หวัดดี Siri มะรืนนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง อืม
ขั้นที่สองจากห้าหวัดดี Siri ส่งข้อความ
เมื่อกี้คุณสังเกตไหมเขาบอกให้ผมบอกว่าวันนี้แต่ผมไปพูดคำอื่นนะครับเป็นมะรืนนี้อย่างเงี้ยไม่เป็นไรแต่ขั้นที่สองเนี่ยเขาบอกให้ผมอะไรนะอ่า Siri ยังไงนะ
Siri ฟังไม่ค่อยถนัดเลยลองอีกครั้งขั้นที่สองจากห้าหวัดดี Siri ส่งข้อความ
เขาบอกให้ผมพูดว่าหวัดดี Siri ส่งข้อความนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพูดอย่างอื่นนะ หวัดดี Siri ส่งวิดีโอ
Siri ฟังไม่ค่อยถนัดเลยลองอีกครั้งขั้นที่สองจากห้าหวัดดี Siri ส่งข้อความ
หวัดดี Siri ส่งวิดีโอ
ขั้นที่สามจากห้าหวัดดี Siri ตั้งเวลานับถอยหลังสามนาที
หวัดดี Siri ตั้งเวลานับเดินหน้าเจ็ดนาที
ขั้นที่สี่จากห้าหวัดดี Siri ขอเส้นทางกลับบ้าน
หวัดดี Siri ขอไปหา บ้านน้องๆ
ขั้นที่ห้าจากห้าหวัดดี Siri เปิดเพลง
หวัดดี Siri เปิดคลิป ได้ไหมได้แล้ว
Siri พร้อมแล้ว หัวข้อ
เนี่ยคือพูดง่ายๆ ขอแค่คำหน้าละครับที่คุณต้องพูดให้ถูกคือหวัดดี Siri ส่วนคำหลังเนี่ย ก็ ไม่ต้องบางคนมีปัญหาคือเอ่อกี่นาทีนะ เอ่อให้ให้บอกว่าอะไรนะ คือพูดไปเถอะ พูดไปเลย จะจำได้จำไม่ได้แต่ขอแค่คำแรกคุณพูดสวนเข้าไปเลยว่าหวัดดี Siri ตึ๊ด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  ใน iOS สิบหก นะครับเขาจะมีพูดซ้อนของเสียงของเอ่อ Siri เป็นเสียงกัญญาขึ้นมาด้วยเนาะซึ่งเพื่อนๆก็รอฟังจนจบแล้วก็พูดใส่ไปให้เขาแล้วเขาก็จะไปที่ขั้นต่อไปทั้งหมดห้าขั้นนะครับ คือ หลายคนบอกว่าเกิดปัญหาเวลาพูดเนี่ยพูดทีไรปุ๊บจำไม่ได้สติหวัดดี Siri เออเออเขาบอกอะไรนะอ่าแล้วเสียงเพื่อนก็เข้ามาเสียงตัวเองก็เข้าไปไม่ต้องเลยครับแค่เราจำแค่คำว่าหวัดดี Siri ส่วนคำที่เหลือจำได้แค่ไหนพูดแค่นั้นที่เหลือแต่งเอาก็ก็พอได้นะผมเองก็เขาเรียกว่าเออเป็น หมอขุนแผนหมอคอมขุนแผนแสนสถาน บันดาลเรื่องราวที่เออแหมเขาเรียกว่า นะก็ ครับเป็นหมอแผนไปซะแล้วนะครับแหมก็ เรียบร้อยตอนนี้
iPhone จะฟังคำว่าหวัดดี Siri เมื่อเริ่มพูดคำขอ เมื่อเสร็จสิ้นปุ่ม
อ่าแล้วเราก็ปัดขวามาที่คำว่าเสร็จสิ้นครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
เสร็จสิ้น
อันนี้ผมใช้
การตั้ง
iOS สิบเจ็ด แล้วก็จะมีเสียง Siri ไทยกับ Siri อังกฤษที่อ่า Siri ไทยที่มีเสียงหนึ่งกับเสียงสองอย่างเงี้ยผมก็เอาโฮมออกมาครับ
การตั้งค่า
การใช้หวัดดี Siri มันมีข้อดีตรงที่ตอนนี้เราเราไม่ต้องมากดปุ่มโฮมค้างไว้กดปุ่ม power ค้างไว้ผมเพียงแค่พูดว่าหวัดดี Siri
ครับ
มีเพลงน่าฟังไหม
เกิดปัญหาขึ้นเล็กน้อย โปรดลองอีกครั้ง
อ้าว อ้าวอ๋อการเชื่อมต่อเน็ตคือตอนนี้คือยังเป็น Public Beta นะเกิดปัญหาขึ้นเล็กน้อยนี่คือวิธีการนะครับที่เราจะฝึก เสียงของเราใหม่ให้กับ Siri นะครับผมซึ่ง
การตั้งค่า แต่สองครั้งเพื่อเปิด
ของอย่างที่ผมบอกครับบางเครื่องจะมีการอ่านด้วยเสียงของ voice over แล้วก็มีเสียงของ Siri พูดซ้อนขึ้นมาแล้วก็ฟังฟังได้สองรอบพร้อมกันไปเลยเนาะแล้วแต่ว่าอย่างที่บอกครับ เราพูดทั้งหมดห้าครั้งตามเขาแต่ประโยคแรกครับคำว่าหวัดดี Siri เนี่ยให้ตรงๆไป อ่าหวัดดีนะครับไม่ใช่สวัสดีนะเป็นหวัดดี Siri นะครับหวัดดี Siri แล้วก็แล้วก็ตามด้วยคำที่เขาบอกมาอย่างเช่นเขาบอกอากาศวันนี้ถ้าพูดตรงเยี่ยมเลยครับพูดได้เลยนะครับ นับเวลานับจับเวลานับถอยหลังสามนาทีก็พูดให้ตรงก็ตรงตามที่เขาบอกอ่าหาเส้นทางกลับบ้านอย่างเงี้ยอ่าหวัดดี Siri ตึ๊ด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 แต่ว่า ถ้าประโยคข้างหลังจำไม่ได้ไม่เป็นไรพูดไปเลยอ้าวเหรอ
โอเค ฉันเจอข้อมูลนี้ในเว็บไซต์เกี่ยวกับเนี่ยตรงๆเลยนะ Siri นะครับหวัดดี Siri แล้วก็ตามด้วยคำที่เขาบอกมาอย่างเช่นเขาบอกวันนี้ถ้าพูดตรงเยี่ยมเลยครับ
อ้าว พูดหลายรอบ ครับ อืม
พูดได้เลยนะครับอนับเวลานับถอยหลังสามนาที
อ่ะอืม
ก็พูดตรงๆตาที่เขาบอกหาเส้นทางกลับบ้านหวัดดี
อ่ะ
Siri มาดูกัน
อ้าว โอ้โหเก็บคำพูดของผมไปหมดเลยนะครับอ่ะลองนำไปฝึกรูปแบบเสียงกันใหม่ได้
สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาที
iOS สิบห้า iOS สิบหก iOS สิบเจ็ด นะครับแต่ว่า iOS สิบเจ็ด คุณก็จะได้ลองของใหม่ๆเพิ่มขึ้นครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกับผมสีโชคบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ถ้าชอบอย่าลืมบอกต่อแชร์ต่อเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำสื่อคนนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม